ย่างหูหมูพี่น้อง นุกเกอร์
เชฟนกเกิดซอยยิก
เซฟ นุกเกอร์ซอยยิกๆว่าซั่น นี่ครับ กำลังย่าง ไอ้บนถ้ากินดังมันไหว ได้ กินดังมันไหว ดัง
น่าแจ่บเลย
ดังดังดัง นี่ครับ
มันประจำเนี่ย
เดี๋ยวตำแก้วครับบัดนี้
มีผู้หนึ่งทักมาติด
นี่ครับตำแก้วเสร็จสับเรียบร้อยครับผม
เกินจริงเลยวะ
ล้างเรียบร้อยจะเสียอะไรบันไดมันจะได้ตัว
บ่ บ่ละ
ผมไม่รู้นั่นแหละ เรื่องนี้เจ็ด เจ็ด
เขามาศึกษาดูงานเนี่ยไหม
ใช้งานบ่รับบ่รับเลย
ฮะเนี่ยมึงเคยไป
เพราะเขาเขาให้
ได้อำเภอนั่น
คืนนั้น
เป็น
ไปงานบ่รับ
น้องสาวพญจุว่าซั่น
คืนเดี๋ยวหาเงินได้รับ
ได้อำเภอสามชัย
อืม
ได้
ใส่หอมไปครับพี่น้อง
น้องสาวดอกเพิ่นไปเอาลูกผู้น้อง ผัวเพิ่นเป็นลูกผู้น้องพญจุ
นี่ใส่ลงไปพี่น้อง
สามชัยเลย
ไอ้มันก็คือเราขาวเลยคนนึงกูกินมันดังก็ กินก็ งูคู่มันกว้างแล้ว
หัวแล้วที่เขายิงมา มันนั่งตายก็ไม่ได้โตจังหน่อยตายไม่ได้จูบไปเลย
ดูหางานศพแล้ว หมอ มันยังไงหมอมันง่ายไปบุญบ้าน
ตามหมอ
ตามหมอบ้านเดี๋ยว
แบ่งเป็นสองถ้วยครับพี่น้อง แก้วสูตรเก่าของนานทั่วครับ
เยอะๆจะได้แข็งแรง
ยังมาคือว่าเขาเขาคือเขา เขาสาม
ไป วะเอาไปโคโลหรอ ซีมก่อนหมูได้นี่
ก่อนหมู
เอ้ย
แซ่บครับ
นี่แซ่บครับครับ เป็นไง
แสดงว่าสิย่าอยู่กันได้เงินแม่นบ่
บ้าบน
เสนอให้สองแสน
เบานั่นสิซิมมาที่นี่
เอาเสนอให้สองแสน ไอ้ เขาก็ว่าเอาสองแสน
เอาลูกเกอร์ซิมพอครัว เป็นไง
ครับอันนี้ปั่นยัง
อ๋อ เอาไหม
ผมชิมมันเนี่ยนะพี่
เอามึงก็ซิมแล้วแต่มึงที่
เดี๋ยวผมขอชิมอันนี้กับแก้วแก้วหมานี่กินดูแล้วแต่ว่า
อ่า
แจ้ง
หนึ่งประดูตายหรอ
ดึงไปดู เป็นไง โอ้ยอันซุ่มอันห้าวหัวอยู่เห็นกินบ่แซ่บหรอก ซุ่มมีห้าวหัวนี่
อยู่ แก้วเนี่ยเข้ากันอยู่
แค่ยัง
อ่า
อืมก็ประแดกพ่อ
เจ้าแดก เออบนเบิ่งไอ้บน นี่ซื้อผักบ่ครบมื้อนี่ ฟ้าวมันค่ำแล้วมาฮอด หกโมงแล้วนุกเฮามาฮอดบ่
ตอนไปขี่รถบักโดน
ตอนมาเขาเดี๋ยวฮะ
ทางลัดเนาะ
ทางลัด เขาหูจากทางลัดป่ะ
มา
เดี๋ยวลองซีมก่อนนายทัวร์ซีมก่อน เอาให้ไอ้ได้เบรกไหม เดี๋ยวครับผมลองซีมเบิ่ง โอ้เดี๋ยวโทษนะพี่น้องเอ้ย แม่งขี่ไก่ขึ้นหัวดอก
ไม่หิว
แม่งหิว ขนาดอาบน้ำไม่ไม่ได้นี่ ว่าจะไปเฮ็ดเล็บกับระเวทครับเมื่อนี้ไม่มีเวลาบ้าง เล็บครบ นี่เขาต้องเฮ็ดซี่พี่น้องนี่เขาต้องเฮ็ดซี่เล็บโป้งสิเด้
แง่กว่าดังนะ
แต่ว่า
หมูสามพันปี
นะ ใครทั่วเมื่อกี้โดนกว่านี่อาจารย์อันนั้นบอกว่าพ่อจะเล็กว่า
อืม
มันก็กรอบ
กรอบวะ
ดีได้หรอ
ผมไม่ได้กินโดนเลยแนวมันนี่
ฮะเงาะมาเฮ้ยอืม แล้วคืออยากซื้อนี่
เพื่อน
มาครับ
เมื่อเช้า
ทับกันกับเขาเนาะ
มันมัน น่าจะกินนั่งกินผู้เดียว
เราเมื่อกี้สั่งมาอันเอียงก็ว่าจะกินจัก กวดกันนะผู้เดียวนี่กินผมมาสั่ง
กินได้สองสามคำกับเขา
บ่อัน
ของผม
เราอยากปลาปิ้งนี่สนอก
แม่นอยู่
อืม
เห็นว่าไอ้ไม่ไปหาผมเขาไปหาเขาไปหาผมในห้องผมนอนอยู่ แบบตั้งอยู่ห้องเดียวให้เราอยู่ไม่กิน ตรงนี้หมู
มันต้องกินกันคุยกันฟังกันกัน มีคำบอกบอกกันมา แต่ตรงนู้น
แต่เวลาผมไปกินเหล้าเนี่ยหรือว่ากิน เล่นกับไปเนี่ยผมสิ มัก เก็บเกี่ยวประสบการณ์เขาบอกจ้ะเพราะว่าประสบการณ์นั้นเป็นประสบการณ์จริง จริง ๆ ที่เกิดขึ้นเลย
ในความรู้หลายกินกับผู้ใหญ่
ผมรู้หลายเด้แล้วก็ ชีวิตเขาจะไม่ได้เดินผิดพลาดอีก
ให้ว่า ให้ว่ากินให้ว่า
เพราะว่าเขาผิดพลาด
กินผู้ใหญ่หนาฟังเลยแล้วกินผู้เฒ่าเลย
อืม
ผมว่าผู้ใหญ่นี่แหละผมเป็นผู้เฒ่าเลย
ถ้าผู้เฒ่า
แต่เมื่อกี้ก็ผู้เฒ่าบนหนาฟังไปไหนครับ ผมผมไปแล้ว สอนอย่างเดียวบ่รู้แหละเพราะวันอาจารย์
มื่อนี้ผมเห็นบอกอาจารย์
มึงอยู่บ่เฮ็ดมันเลย
ผมอยากเป็นฮอต
ปลอมมาวะ
เนาะ
มีความ
อยากเป็นฮอตตีหา
ขึ้นเป็นดีนี่ขึ้น
อันลูกสาวผมกินนั่น แม่งมาพริกกินอ่ะ อันผมก็บ่รู้หรอกว่ามันกิน แต่ว่าผมเมียนขี่มันผมได้รู้ โอ้ออกมาทั้งปีกเลย รู้เลยไอ้ตัวนี้แหละ
บอกมาที่แจกบ่ผมกินอยู่
เอ้า ก็บอกให้ฟัง
บอก
บ่ได้บอกให้เสื้อ
ยังกินบ่ยังกินเรื่องด่าง
เดี๋ยวขีดแต่ขีดแต่เลย
อืม ฮะ หมูสามพันปี บ้านนี้ก็นุกบ้านนี้ก็ไอ้ที่ที่ที่เจ้าขี่ไปเบิ่งงานไม่ไอ้มันอยู่มุมนั่นแหละ
บ้านน้ำโขง
อืมเอา
ไอ้นายเจ้าพาข่อยไปรอบก่อนออกไปจนรู้สึกว่าว่าอยากไป โอ้โหทางกลับโคตรไก่ครับแต่ทางไปโคตรไก่
อืม
เขากลับท่านไหนหมดเลย
โอ้ พาผมขอเรียกป้าเนาะ
บอกไปครับไม่รอบสองครับ
ดูหันบ่
ไปครับ
บ้านนี้ มุมุนเราทุเรียน
บ้านกอก
บ้านนั้นผมน่าจะชินทางแต่ว่า ไอ้นายแล้วว่าเราชินกว่า
บ้านกอก
บ้านเมียเราผมไปแทนเราทางนั้น
สมเด็จไปไหมทางผู้บ้าน
บ่บ้านเองง่ายไหม
บ้านคำ กลุ่ม
เขาปลูกออกบัวขาวตัวเขาปลูก
บ่ครับเรา
น้องแสงน้องหลุมโอ้ ใต้มันว่าคุกนี่ซื้อ
เนี่ยที่เขาลอยแม่ หยิบมาหน่อย
โอ้ย เนื้อเล่นบัดนี้ เอาเลยค่อยๆไม่ให้บนกินนั่น
นี่เขาเลย
น้ำหยาบผมตืดๆๆเลย
มันมาใช่อูนบากกัน
เนื้อมันแซ่บ
เพื่อม่วงกับเพื่อสุรินทร์คุกมันก็หลายบาทอยู่เท่ามันหลาย
โอ้ หยาบกับโคตร
มันหยาบเลย
ฮะ
มันหยาบ แต่เขาไม่แขวคือ อะไรมันหยาบแต่ไม่ตาไม่แขวมุดโซ่อีกเดียว
เขียนว่าอะไร
อืม
ต้มไก่ได้ต้มกินบ่ยังไม่ครับ เหลืออยู่
เหลืออยู่ทอดเที่ยง คลิปผมกับพวกไฟ
ไปเนี่ยไปแซวกันได้ก็ได้ไปแซวกันได้
มือทายเนาะมือเทปูนแล้วทายเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้เอา เดี๋ยวนี้ให้เอ็ดงานนะลูกกับเมียเป็นไงอย่างเดียว ให้เขาอยู่ใดไปเป็นเฮาจังปวง เพราะว่าเฮา บ่อาจสิเห็นแก่ตัวปานนั้นหาเลาะหาหลินลูกน้อยๆอยู่อายเขา
แมน อืมที่ดีที่ด้วยกันนะ เมืองไทยที่เจริญ
อ๋อซุมื้อนี้ เราเรียนให้ไม่ บ่มีเขานั่งกินอยู่ที่เพิ่นก็บ่ดีเด้ปัญหาแนวเฮ็ดของเพิ่นไปเรื่อย
แมน โอ้ยไม่ลูกผู้หญิงเราเริ่มมาแล้ว
ว่า อืมอืมเฮ็ดเฮ็ดเวียกเพราะว่ารีสอร์ทมันมันสี่ไร่พุ่นเจ้ามันมันของหน่อยเลยเฮาก็บูรณาการนี่ไปเรื่อยๆพอพอขายเฮ็ดหยังไป
อืมเดี๋ยว
แต่แค่ข้อยคร้านเนี่ยข้อยก็คร้านเติบอยู่เดะ หามาใส่โลด
โอ้ยมื้อนั้นเนาะเมาๆเนาะพาไอ้ไม้ไอ้ไม้เฮ็ดรีสอร์ทเดี๋ยวว่าจำบ่ได้ยามมื้อเช้าว่าบอกไปกวาดรีสอร์ท
แต่หั้นให้ดูนี่ก็เมาก็ลุกขึ้นมาเฮ็ดเวียกคือกันเดะ
กวาดไว้เพราะว่าเขาสิเอาเงินมาให้เนาะ
เมานี่ผมบ่รู้เลยว่าผมเฮ็ดอิหยังแหน่แบบว่าเจ้าของกินเหล้าเมาเฮ็ดเวียกเบิดทุกห้องทำความสะอาด แต่ว่าเวียกงานเจ้าของ เจ้าของเมาบ่รู้ว่าผู้ใดมาเฮ็ดทำความสะอาดในห้องเจ้าของไว้เบิ่งกล้องเจ้าของเฮ็ดเอง
โอ้แซ่บอยู่
เมาหลายเฮ็ดเวียก บ่แม่นเมาหลายแล้วอั่น
อืม ดีดีดี
แนวอื่นเดะเมาหลายเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเจ้าของไป มีหน้าที่รับผิดชอบเฮ็ดไป
ตื่นเช้ามาห้องบ่ว่างจักห้องบ่ว่างจั่งใดไปเก็บพอแห้งแล้วเด้อว่ามีคนมาเข้าได้เดือห้องจักเทื่อ
บ่รู้ตื่นเช้ามาบ่รู้เดะว่าห้องเจ้าของเป็นจั่งใด ไปเบิ่งแล้วมันสะอาดเบิด
โอ้
อ้าว
เรื่องมัวยายเลย
มันบ่เอา
เดี๋ยวลูกเกิดไปซอยมาเออ
เอาเด้อบ่ ไม่ มันก็มันสุกเลย
ถ้าแม่น
ไม่เค็ม
ย่างพวกหมูนี่คันอยากกินแบบสบายใจนี่ผมมีวิธีครับ
ที่มันเค็ม
อบ
แม่นดังแม่นหยังก็บ่ต้องอบ เร็วพร้อมสบายใจย่างเอากลิ่นหอมนี่ อันนี้เราย่างเอากลิ่นหอมจั่งใดก็ซึมบ่เข้าเนื้อเอาไปต้ม ให้มันสุกแล้วเอามาหมักย่าง
ต้มมาสุกก่อน
ครับ
เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
เฮ็ดเฮ็ดจั่งเอาร้อยเปอร์เซ็นต์โลดเฮ็ดจั่งใดมันมันก็บ่ออกย่างมันก็ตกคือเก่ากลิ่นหอมทุกอย่างอยู่เหมือนเดิมครบ กินแล้วก็สบายใจ เฮ็ดหลายเทื่อแล้วใส่คือกัน ใส่ที่มันมันมันบ่เหี่ยมันอยู่ในหั้นล่ะ
หมูกรอบเขาก็ไปต้มก่อนนี่ล่ะ
แม่น หมูกรอบก็ต้มคือกัน
มันสุกมันสุกก่อนปะ ต้มสุกก่อนเขาจะมาทอด
ครับ
กรอบดีเนื้อสุก
เห็นคนหลายหลายคนคน
ครับเรื่อง
ต้มสุกๆแล้วก็มาเสียบตัวบัดนี้
เฮ็ดอาหารหลายหลายคนแล้ว เขาบ่เฮ็ดคือบ้านเราเดะ
เสียบจนมุนเบิด
แบบมันให้มันให้มัน
แซ่บ
อันนี้
เพราะบางคนเอาหมู
สุดยอด
เพราะว่ามันก็คือเฮา
จากโรงเย็นมา
นั่น
บางคนเอาหมูจากหม้องอื่นมาเขาต้ม
เสียบบัดนี้เฮาไปทอด
การทอดมันจะบ่แตก
ให้แบบว่า เขาต้มให้ฟอร์มาลินมันออกเลยว่าซั่นเถาะ ต้มแบบ
เค็มไหมอ่ะ
คันบ่เฮ็ดตุ๋นนี่แบบคือต้มแบบว่าให้สุกแล้วก็เอาออก
เอาให้สุกเลยอันนุก
อันนี้มันสุกไปเลย มันสุกก็ยังเบิดเนาะ
ครับ
แซ่บ ครับ ไม่กินโดนนะอย่างหูหมูนี่
เวลาไปหาแบบนี้
โอ้อ่านก็เดี๋ยวผมจะกินที่เนาะ ได้ห่อน
เขาจะไปตักดิน ที่เราถอยไปเรียบร้อย โยนถังลงแล้วหาหมกจกไปเห็นเอาหมกจกกูไปใส่น้ำวันเรื่องหมกจกขึ้นรถ โอ้
มันเฝ้าอย่างไรเฝ้าเมื่อทรงไม่ทุก
ไปสัว
ไม่รู้
พระเยซูกินเหล้าได้หรือเปล่าครับตอนนี้
บ่
คือเรา
บ่กิน
กินไม่ได้
แต่เรากินเหล้าแล้วแข็งอยู่ดีเลยไอ้โซนโอ้โหสู้ตาย
นี่ครับ หลังจากเฮ็ดงานแล้ว มื้อนี้ครับ
ขอบคุณดวงหนาครับผม
อืม
ขอบคุณไอ้ไส้จากเซเว่นดินเนาะ
สวีเดนเออ
ครับ
นี่ครับ ขอบคุณนัดนะครับ
นัดหรือแม็ก
นัดนัดนัด <coughs> นี่ครับ ที่ อ่าสนับสนุนกับเขาแรงนะครับ มามื้อนี้ เออ โฮโมโฮโมโฮโมเสียแม็กเสียแม็กจากสวีเดนนะครับ
อย่างแบบหวาน
เสียแม็กเออ โอ้เสียนัดเสียนัดเสียนัด เออนัดทั้งนัดทั้งแม็กละเพราะว่าเพิ่นหลายซื้อสองซื้อเออเสียเสียนัดเสียนัด จากบ้านขบงเนาะอืมไปอยู่สวีเดนนะครับมื้อนี้ไปถมที่ถมมาเพิ่นเพิ่นก็เลยให้ พิเศษมา
มันคำยัง
คำ พิเศษมานะครับ
เขียนตัวมือ
เออพิเศษมา ให้ให้พิเศษมาแล้วก็ก็เลยซื้อ
นะครับ
เรียกว่าหน้ากากหมูโลนึงแล้วก็เนื้อหมูโลนึงเออโลนึงแล้วก็เออ แล้วก็ซื้อ <coughs> วิสกี้แน่อืมเล็กน้อยแน่อืม แต่ แซ่บอีดีมื้อนี้ เขาไปซื้อมาบ้านไหนนุกเกอร์
เราบ้านคำกุ้งนะ
รอบาทครับ
มาเห็นตลาดจอดเลย
เออจอดเลย เออ
ไอ้คุณเขือ
คุณเขือ
เออหมักบ่ดี
ขอบคุณหลายครับ ขอบคุณหลาย
มะเขือแล้วคุณเขือ
ขอบคุณหลายผู้กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นาย ออน ทัวร์และก็ทีมงาน YouTube ทุกท่าน ที่เข้ามารับชมนุกเกอร์ฝากกล้องไป
ตัว channel ครับผม
อืมนุกเกอร์
โดนอย่าหาเสื้อกัน อันนี้รอดเสื้อเสื้อกัน
ครับผมสวัสดีครับมื่อนี้ รอติดตามครับรอติดตามผลงานต่อไปครับผม อืม